สวัสดีทุกท่านนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดและก็พระพรที่ได้รับจากการใช้เวลากับพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้านะครับ ในวันนี้มานาประจำวันนำเราอ่านด้วยกันจากพระธรรมลูกาบทที่ สิบแปด นะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปดแล้วก็เป็นตอนที่ดีมากเพราะว่าสอนให้เรารู้จักการอธิษฐานนะครับ เราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับแล้วก็ใช้คำถามคิดไปด้วยกันว่าวันนี้มี พระพรหรือมีบทเรียนอะไรมาถึงเราบ้างครับ ลูกาบทที่สิบแปดนะครับพระองค์ตรัสคำอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟังเพื่อสอนว่าคนทั้งหลายควร อธิษฐานอยู่เสมอไม่อ่อนระอาใจ พระองค์ตรัสว่าในนครหนึ่งมีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่ไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้าและไม่ได้เห็นแก่มนุษย์ ในนครนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งมาหาผู้พิพากษาผู้นั้นพูดว่าขอให้ความยุติธรรมแก่ข้าพเจ้าในการสู้ความเถิด ฝ่ายผู้พิพากษานั้นไม่ยอมทำจนช้านาน ภายหลังเขานึกในใจว่า แม้ว่าเราไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่เห็นแก่มนุษย์ แต่เพราะแม่ม่ายคนนี้มากวนเราให้ลำบากเราจะให้ความยุติธรรมแก่นาง เพื่อมิให้นางมารบกวนบ่อยๆให้เรารำคาญใจ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมนี้ได้พูด พระเจ้าจะไม่ทรงประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้ ผู้ร้องถึงพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนหรือ พระองค์จะอดพระทัยไว้ช้านานหรือเราบอกท่านทั้งหลายว่าพระองค์จะทรงประทานความยุติธรรมให้เขาโดยเร็ว แต่เมื่อบุตรมนุษย์มาท่านจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ พระเยซูสั่งไว้อย่างชัดเจนว่าเราควรอธิษฐานเสมอ ไม่ใช่แค่การอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าแล้วก็ลงด้วยอาเมนเวลาเรานั่งเวลาเรานอนเวลาเราคุกเข่าลงเท่านั้นนะครับแต่เป็นทุกเวลานะครับ เราใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้มีบทเรียนอะไรมาถึงเราบ้างนะครับคำถามข้อแรกคือจากวันนี้เนี่ยมีข้อไหนที่ แตะใจบ้างนะครับเป็นข้อที่ประทับใจ หรือว่ามีข้อไหนนะครับที่เป็นข้อสงสัย เวลาอ่านตอนนี้นะครับ ในแต่ละวันมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะครับหรือว่าเป็นคำถาม แล้วผมเนี่ยวันนี้อ่านปุ๊บก็ข้อนี้นะครับ ทำไม พูดเรื่องการอธิษฐานแล้วก็พูดถึงการเสด็จมาของบุตรมนุษย์หรือพระเยซูในการเสด็จกลับมาอีกครั้งนะครับ ลองคิดไปด้วยกันก่อนนะครับ ในข้อประทับใจนะครับสิ่งที่ประทับใจอย่างแรกคือเราควรอธิษฐานอยู่เสมอนะครับเพราะเรารู้ว่าเราพูดคุยกับใคร เราคุยกับพระเจ้าที่ ไม่หลับนะครับเราคุยกับพระเจ้าที่ไม่มีข้อจำกัดหรือขีดจำกัดนะครับ งั้นอย่าให้เราละเลยหรืออ่อนละอาในการอธิษฐานแต่ให้เราอธิษฐานใน ทุกเวลาของเรานะครับอธิษฐานในใจอธิษฐาน ออกเสียงหรือว่าอธิษฐานใช้เวลากับพระเจ้านะครับเสมอคิดถึงพระองค์ และ อีกอย่างที่ประทับใจนะครับคือ พระเยซูใช้ตัวอย่างของผู้พิพากษานะครับที่โกงความยุติธรรม เราบอกว่าเขา ไม่จำเป็นต้องเห็นแก่ใครนะครับแม้แต่พระเจ้า แล้วก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เพราะว่าบอกว่ารำคาญใจแล้วก็มีความทุกข์ใจได้ใช่ไหมครับเมื่อถูกหญิงม่ายมารบกวน แต่มันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับพระเจ้าที่เป็นพระบิดาที่แสนดี เพราะพระเจ้าไม่ได้ตอบสนองด้วยความรำคาญใจหรือทุกข์ใจนะครับแต่พระเจ้าตอบสนองด้วยความรักนะครับ บิดาสงสารบุตรของตนฉันใดใช่ไหมครับพระบิดาก็รักลูกๆของพระองค์นั้นเหมือนกัน พระบิดาให้ของดีแก่บุตรอย่างไรพระเจ้าก็ให้ของดีและสิ่งดีแก่ ลูกๆของพระองค์อย่างนั้นนะครับ และขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ข้อแปดนะครับ พระองค์พูดถึงการเสด็จมานะครับเมื่อเราทูลขอพระเจ้าจะให้ความยุติธรรม แก่เขาโดยเร็วนะครับไม่ใช่ความยุติธรรมที่ล่าช้าด้วย และ ผมประทับใจนะครับ ว่าการเสด็จมาของพระเยซูหรือว่าการที่ประทานความยุติธรรมมันไม่ใช่ยุติธรรมแก่เราอย่างที่เราสมควรได้รับนะครับ เพราะพระเจ้าตอบสนองเราด้วยความดีของพระองค์เองนะครับ ถ้าพระองค์ตอบสนองด้วยความดีของเราไม่ใช่ความดีหรือพระคุณของพระองค์นะครับ เมื่อพระองค์กลับมาเราสมควรได้รับการพิพากษานะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าตอบสนองเราด้วยความดีของพระองค์เอง พระคัมภีร์เลยบอกใช่ไหมครับเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาท่านจะพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือ ความเชื่อแม้เล็กน้อยนะครับพระเจ้าก็ใช้เราได้นะครับ และตอบสนองเราด้วยความดีของพระองค์เอง พี่น้องมีข้อไหนที่แตะใจมีข้อไหนที่เป็นข้อสงสัยเรามาแบ่งปันกันดูนะครับ ข้อที่สองคือจากวันนี้เนี่ยเราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ มีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับเราที่สอนเกี่ยวกับพระลักษณะของพระองค์ สิ่งที่ผมเห็นนะครับในวันนี้คือพระเยซูเองไม่เพียงแต่สอนให้เราอธิษฐาน แต่พระเยซูเองก็อธิษฐานอยู่เสมอใช่ไหมครับ ตั้งแต่เช้ามืดในเวลาตอนดึกใช่ไหมครับ อธิษฐานอยู่กับสาวกเมื่อกระทำพระราชกิจพระองค์ก็อธิษฐาน อธิษฐานทั้งในใจและอธิษฐานออกเสียงนะครับหลายตอนที่พระเยซูยกเสียงของพระองค์อธิษฐานต่อหน้าคนอื่นไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่พระเยซูบอกเขาบอกว่า พระบิดาฟังพระองค์อยู่เสมอแต่ว่าเพื่อให้ทุกคนได้เห็นพระองค์จะอธิษฐานให้เขาได้ยินนะครับ ดังนั้นเราเองที่เป็นคนที่ติดตามพระองค์คนที่เป็นลูกๆพระองค์ก็ควรร่วมใน การสนทนานะครับพระบิดาคุยอยู่กับพระบุตรอยู่เสมอเราก็ควรร่วมวงด้วยนะครับอธิษฐานด้วยการอธิษฐานคือการพูดคุยกับพระเจ้าใช่ไหมครับ และนะครับพระลักษณะของพระเจ้าคือพระเจ้ายุติธรรมยิ่งกว่าผู้พิพากษานะครับและจัดการทุกอย่างในเวลาที่ดีพร้อมของพระองค์ ไม่สายเกินไปแน่นอนนะครับพระเจ้ามีเวลาที่ดี พระเจ้ามีเวลาที่เหมาะสมสำหรับทุกสิ่ง ลักษณะที่ชัดเจนนะครับ อันที่สามคือ พระเยซูคือบุตรมนุษย์นะครับที่จะเสด็จกลับมาแน่นอน พระองค์จะไม่ล่าช้านะครับแต่ในเวลา ที่เหมาะสมของพระองค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครับ คำถามข้อที่สามนะครับคือจากวันนี้เนี่ยเราเห็น ลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับมีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา สำหรับผมนะครับสิ่งที่เห็นคือ พระคัมภีร์บอกว่าเราเลิกแล้วก็ละเลยการอธิษฐานเพราะเราอ่อนใจนะครับ และเพราะเราหมดกำลัง เหมือนท้อแท้ใจว่าคำอธิษฐานของเรา ไปไม่ถึงเป้านะครับหรือว่าไม่เป็นดังใจ แต่ขอพระเจ้าให้เราได้พบความหวังใจนะครับในพระเจ้าของเรา คือเหมือนกับ เยเรมีบอกไว้ใช่ไหมครับเหมือนกับผู้เผยหลายคนบอกไว้ว่าแม้ว่าทุกอย่างไม่เป็นดังใจ แต่เขาหวังใจในพระเจ้าได้เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่ ดำรงอยู่ทุกวัน ดวงอาทิตย์ขึ้น แสดงถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะครับดวงอาทิตย์ตกแสดงถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า ในวันนี้ เรารู้นะครับว่าไม้กางเขนนั้นถูกรื้อถอนไปแล้วอุโมงค์ที่เคยฝังพระเยซูว่างเปล่าแล้วนะครับพระเยซูพระเจ้าของเรา ยังเป็นพระเจ้าอยู่เราหวังใจในพระองค์ได้นะครับ ข้อที่เห็นถึงลักษณะของมนุษย์นะครับ คือตัวอย่างของหญิงม่ายในวันนี้ใช่ไหมครับ ความทุ่มเท และการจดจ่อนะครับหญิงม่ายคนนี้ไม่หยุด ที่จะไป ตื้อผู้พิพากษาใช่ไหมครับ พระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราเราไม่ได้อยากให้เราพูดมากหลายคำนะครับเพราะว่าคำอธิษฐานของพระเยซูในมัทธิวบทที่หกก็สอนไว้อย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่เราจะสำแดงความทุ่มเทและการจดจ่อยังไง อะไรอยู่ในใจของเรานะครับอะไรเป็นความปรารถนาของเรา และเป็นสิ่งที่เราทูลขอต่อพระเจ้าตลอดเวลาเป็นสิ่งที่เราคิดถึงตลอดเวลาและฝากไว้กับพระเจ้าตลอดเวลา พระเจ้าเห็นถึงความทุ่มเทถึงการจดจ่อของเรานะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับ ผมย้ำเสมอว่าสำคัญที่สุดนะครับคือจากวันนี้เนี่ย มีอะไรบ้างที่สามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้นะครับ หรือมีใครบ้างนะครับที่เรานึกถึง เราใช้เวลากับพระคัมภีร์วันนี้อีกสักครั้งนะครับทวนช้าๆว่ามีข้อไหนที่แตะใจเราบ้างนะครับ นะลองคิดนะครับว่า พระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรนะครับ ใช้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่บิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ พระเยซูสอนให้เราอธิษฐานอยู่เสมอแล้วก็ไม่อ่อนละอาใจ ไม่อธิษฐานอย่างสิ้นหวังหรือไม่มีหวังขอให้เรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระบิดาที่ แสนดีและสัตย์ซื่อพระองค์ฟังคำอธิษฐานของลูกๆพระองค์ และพระองค์จะตอบตามน้ำพระทัยพระองค์ในเวลาอย่างรวดเร็วและทันเวลาเสมอแน่นอน ขอพระเจ้าช่วยเราในวันนี้หลายครั้งเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานขออะไรดี ขอพระวิญญาณทรงช่วยเราพระเจ้าในการทูลขอสิ่งที่พอพระทัยพระองค์สิ่งที่จะเป็นพระพรกับชีวิตของเรา เราขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าดูแลชีวิตของเราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังในวันนี้ ขอให้เราได้ อธิษฐานอย่างไม่อ่อนละอาและอธิษฐานอยู่เสมอด้วยกันนะครับใจพรครับ